สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายหนังจระเข้บริเวณขาเรียบหรือบริเวณลายเกล็ดมังกรมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์ของ Balenciaga นะคะพี่ๆค่ะเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุด สวยเรียบหรูดูดีและใช้งานดีมากเป็นดีไซน์ยอดนิยมเป็นงานแฟชั่นสวยทันสมัย ผลิตจากจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญน้องเอ๋จัดให้ในราคาที่สุดแสนจะพิเศษด้วย พี่ๆจะได้กระเป๋าหนังจระเข้แท้ไปครอบครอง กระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมีความสวยมีความหรูหราและราคาคุ้มค่าใช้งานได้เป็น10 ปีนะคะสำหรับตัวนี้ขนาดกว้าง 9 นิ้ว สูง 6.5 นิ้ว ความหนาด้านข้างอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่มาก ขาจระเข้นะคะบริเวณขาหลังจระเข้มีทั้งหมด 4 ขา แต่ถ้าจะผลิตตัวนี้ได้ไม่มีขาหน้านะคะ ต้องเป็นขาหลังอย่างเดียว ซึ่งขาหลังนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าขาหน้า และใช้ขาใหญ่ๆถึง 2 ขาด้วยกัน คือจระเข้1ตัวจะผลิตได้แค่ 1 ใบเท่านั้น พี่ๆขาตัวนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นลายขาเป็นขาจระเข้ขาเรียบจระเข้หรือลายเกล็ดมังกรขาใหญ่ๆทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตัวหูหิ้วจะผลิตจากหนังวัวแท้ ตัวสายสะพายก็ผลิตจากหนังวัวแท้ ด้านข้างซ้ายขวา ก้นกระเป๋าตรงนี้ก็ผลิตจากหนังวัวแท้นะคะสำหรับบริเวณซับในจะเป็นซับกำมะหยี่สีดำนะคะพี่ๆขาอย่างน้อยๆดูจากประเมินจากวัตถุดิบแล้วดูจากวัตถุดิบแล้วเนี่ยพี่ๆขาเฉพาะค่าวัตถุดิบที่เห็นกันอยู่ขานี่ยังไงยังไงก็ต้องมี 2,900 บาทอย่างแน่นอนแบบถูกๆเลยนะ แต่วันนี้น้องเอ็ดจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษมากคุ้มมากจริงๆแล้ววัตถุดิบคือไม่มีตลอดนะคะหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกเมื่อไหร่น้องเอ็ดจัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ 1,690 บาท ถ้าพี่ๆสนใจ ให้พิมพ์รับหรือทักแชทได้เลย แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะน้องเอ๋มีของแถมสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมเป็นกระเป๋ามินิอัดลายจระเข้นะคะพี่ๆขาตัวนี้เอาไว้ใส่เศษตังเหรียญของแถมของน้องเอ๋ก็เป็นกระเป๋าหนังแท้ด้วยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าสั่งผลิตต่างหากนะต้นทุนสูงมหาศาลเลยนะคะพี่ๆค่ะดูค่ะลายเข้ากันมากสวยมากเลยนะคะ 1,690 บาท ขอกระเป๋าสตางค์ยาวหน่อยค่ะ พี่ๆค่ะมีสีดำอย่างเดียว และพี่ๆดูนะคะ ทุกใบคือสวยมาก เป็นลายเกล็ดมังกรติดท้อง เกล็ดมังกรติดท้องค่ะ สวยมาก 1,690 บาทสีดำอย่างเดียว แล้วก็สวยทุกใบด้วย เป็นขามังกรใหญ่ๆนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องเอ๋จะใช้งานให้พี่ๆดูนะ ว่ารุ่นนี้ใช้งานได้ประมาณไหน ถือว่าจุของได้เยอะเลยค่ะพี่ๆค่ะไซส์ 9 นิ้วคือใส่กระเป๋าตังยาวได้ มี 2 ช่องใช้งาน มีช่องซิปตรงกลาง มีช่องซิปด้านข้าง มีช่องอเนกประสงค์ด้านข้างนะกระเป๋าตังมือถือข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางใส่ได้สบายเลยนะคะ พี่ๆค่ะขนมาค่ะขนมาน้องเอ๋มีอยู่ประมาณ 10 กว่าใบนะคะ พี่ๆค่ะที่เข้ามาใหม่ล่าสุดแล้วคือสวยทุกใบหนังสวยหนังเงาและดีไซน์ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของ Balenciaga ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ได้รับความนิยมมากและน้องเอ๋ก็ผลิตทั้งบริเวณหนังท้องนะคะ ท้องใหญ่จระเข้บริเวณหัวกะโหลกนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมดีมากค่ะพี่ๆค่ะคือดีไซน์สวยแฟชั่นทันสมัยพี่ๆดูนะ สวยทุกใบย้ำว่าจะต้องผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ มาก เท่านั้นไซส์ 9 นิ้วนะคะพี่ๆค่ะแล้วใช้แค่ขาหลังของจระเข้ ใช้ได้แค่ 2 ขา 1 ตัวคือทำได้แค่ใบเดียว 1,690 บาทนะคะพี่ๆค่ะสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย น้องเอ๋ใจดีมากนะคะยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านรับรองว่าได้ไปคุ้มแน่นอน คือกระเป๋าทั่วๆไปวัตถุดิบทั่วๆไป จระเข้ปลอมก็ปาใบหนึ่งก็หลายบาทแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่คือจระเข้แท้แล้วน้องเอ๋จัดให้ในราคา 1,690 บาทคุ้มค่ามาก แล้วสวยมากสะพายออกมายังไงก็สวยถือออกมายังไงก็สวยและลวดลายเขาสวยจริงๆนะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ